เอาทองใส่กระเป๋าครับ
ผมดาบตำรวจสกลแดงสารรับสายครับ ครับผม ร้านทองความเจริญ คนร้ายสองคนมีอาวุธปืน ครับครับผม ร้านทองห้าดาวใช่ไหมครับ อ๋อครับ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 ผมแจ้งชุดสองศูนย์ออกมาสี่ครับผม
มาอย่างครับ นั่งนั่งเหมือนเก้าอี้ได้กัน
ครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวมันไม่ได้ไหนเออนั่นละเดี๋ยวมันไม่ไหน
วาริชสองศูนย์ ชุดสี่ศูนย์ชุดหกศูนย์วาริชภูมิ
สองศูนย์สอง
ได้รับแจ้งจากเจ้าของร้านทองมีเหตุ
เดี๋ยวไม่ได้ไหนไม่ได้ไหนละ
ชิงทรัพย์ ร้านทองห้าดาวเปลี่ยน
สองศูนย์รถยนต์ทราบ ที่ห้าที่เกิดเหตุ
รูปพรรณสันฐานคนร้ายเป็นชายสองคน ใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน ใช้รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีขาวป้ายทะเบียนสองกไก่ทชดาเก้าศูนย์หนึ่งขอนแก่น
สองศูนย์รถยนต์ทราบ
วันที่สองศูนย์วสองแปด
จากสองศูนย์เก้าห้าศูนย์
ศูนย์เก้าห้าศูนย์
สองศูนย์วสองเหรอ
ได้รับแจ้งจากเจ้าของร้านทองมีเหตุ ชิงทรัพย์ ร้านทองห้าดาวเปลี่ยน
สองศูนย์รถยนต์ทราบ ยี่ห้าที่เกิดเหตุ
วลิตวลิตสองวสามวแปด
วลิตหนึ่งวลิตสองมีเหตุ ชิงทรัพย์ ร้านทองห้าดาวเปลี่ยน พันสันฐานคนร้าย
วลิตหนึ่งวลิตสองทราบ
วลิตหนึ่งวลิตสอง ทราบ จุดหกศูนย์วสี่สาม สามแยกตู้ยามลากตำรวจสาม
เรียกเรียกสองศูนย์
สองวลิตสองศูนย์
คนร้ายยี่สิบสามวัดสะแก้ว มุ่งหน้าไปทางสามหมอเด้อ
ที่สมุทรทราบคนร้ายวยี่สามวัดสระแก้วมุ่งหน้าไปทางอำเภอสามหมอ
เรียกเรียกสองศูนย์
วสองวลิตสองศูนย์
คนร้ายยี่สิบสามบ้านผู้แฉกผมแฉก
ที่สมุทรทราบ คนร้ายวยี่สามโค้งบ้านผู้แฉก
ศูนย์
สองเดือน
คนร้ายไปถึงไหน
แจ้งวันที่สิบด้วย
หยุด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  หยุดหยุด
มีแค่สองคนเมื่อกี้มีมากกว่านี้มีใครรออยู่ที่ ที่ไหน
ครับมาสองคนครับ
สองคนนะ ถามว่าจะเอาไปทำอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ครับ
นี่การพนันอะไรเล่นอะไร
พนันบอลครับ
เออ เดี๋ยวจะไปสอบสวนนะเดี๋ยว เดี๋ยวจะติดต่อญาติให้นะ
วอยี่สิบผู้ต้องหาได้แล้วแบบสองนาย
ราชภูมิทราบวลิตสองศูนย์วยี่สิบผู้ต้องหาได้ สองราย
สองคนครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ครับแต่ผมจำเสื้อผ้าไม่ได้ผมรีบรีบใจครับ ก็น่าจะสองสองสามเส้นนี่แหละครับเขารีบออกครับเพราะมัน มีสัญญาณครับ